We got everything we need right here. Wine and burning chemistry. You and me alone. You and me alone. Inside of our embassy. Everything we need's right here. Make me sing along, sing along. I never thought I'd ever be stuck by you. I never thought I'd ever be stuck by
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโซอี้ก็อยู่ที่ Wild Cottages Luxury and Nature นะคะ เป็นที่พักที่ตั้งอยู่แถวละไมที่เกาะ Samui นะคะ เป็นที่พักที่ตกแต่งดูแบบเป็นสไตล์ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ โซอี้มาพักที่นี่ สอง คืนกับแฟนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายงานถ่าย Lifestyle กันนะคะ เดี๋ยวโซอี้จะพาทุกๆคนเดินชมห้องให้ทั่วๆเลยนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน มาที่ห้องครัวก่อนเลยนะคะ ที่นี่จะมีแบบตู้เย็นให้เราใหญ่มากๆนะคะ เปิดตู้ออกมา เขาก็จะมีน้ำผลไม้ มีน้ำดื่ม แล้วก็มีผลไม้เตรียมไว้ให้เราด้วยนะคะ ซึ่งแบบว่าดีมากๆเลยนะคะ มาถึงตรงครัวนะคะ มีที่ทำอาหารเครื่องครัวแบบว่าครบมากๆ แถมมีวิวตรงนี้ให้เราชมวิวแบบว่าธรรมชาติมากๆนะคะ สวยไหมคะทุกคน ถัดมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องทำกาแฟด้วยค่ะ มีไมโครเวฟ แถมยังมีเครื่องอบด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเราสามารถทำอาหารได้แบบว่าสนุกแล้วก็สบายเลยค่ะ แล้วถัดมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหาร ซึ่งเห็นวิวหลักล้านเลยนะคะ พอนั่งทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ เราก็จะ move มาที่โซฟาทางด้านนี้ เพื่อนั่งดูทีวีนะคะ โซฟาที่นี่ก็คือใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็นั่งสบายมากๆด้วยนะคะ แถมที่นี่นะคะก็ยังมีลำโพงแล้วก็มีโทรศัพท์เอาไว้ให้เราฟังเพลงด้วยนะคะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอน Master Bedroom ค่ะ เข้ามาในห้องนะคะ เตียงก็นุ่มสบายมากๆนะคะหืมคืนนี้จะต้องหลับฝันดีแน่ๆค่ะ พอตื่นมาปุ๊บนะคะ เราก็จะเห็นวิวธรรมชาติ เห็นวิวทะเลนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะคะทำให้เราแบบอารมณ์ดีแต่เช้าเลย ตื่นมาเห็นวิวแบบนี้นะคะ จะนั่งชิลๆจิบกาแฟหรือจะลงไปแช่ หรือจะลงไปว่ายน้ำก็ได้นะคะสระว่ายน้ำที่นี่นะคะ เรียกได้ว่ายาวมากเป็น Infinity Pool ชมวิวไปด้วยว่ายน้ำไปด้วย เรียกว่าดีมากๆเลยค่ะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะอยู่ตรงกลาง เราเอาไว้นั่งจิบกาแฟหรือว่านั่งทานข้าว นั่งชิลๆนะคะ ดื่มค็อกเทลช่วงกลางวัน เพื่อชมวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวทะเลได้นะคะ หรือจะเป็นนั่งตอนกลางคืนชมดาวแบบนี้ก็เก๋มากๆเลยนะคะโซอี้ชอบมากเลยนะคะ โต๊ะตรงกลางแบบนี้นะคะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะก็จะเป็น second bedroom หรือว่าห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ เข้ามาก็จะเป็นเตียงนุ่มๆ ตื่นมาเห็นวิวทางด้านหน้าเหมือนกัน แล้วก็จะมีด้านในนะคะ มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยนะคะ สวยไหมคะทุกคน โซอี้กับแฟนชอบมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้มาพักที่นี่มากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้โซอี้กับแฟนก็ต้องขอขอบคุณทางรีสอร์ทมากๆเลยนะคะสำหรับบริการห้องพักแล้วก็อาหารเช้า ทุกอย่าง perfect ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเรามีโอกาสต้องกลับมาพักที่นี่อีกแน่นอนค่ะ และถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยว Samui นะคะ แนะนำเลยค่ะ ที่นี่ไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะเดี๋ยวโซอี้จะแปะลิงก์เอาไว้ติดต่อจองห้องพักไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางรีสอร์ทโดยตรงได้เลยนะคะและฝากติดตามโซอี้ทาง Facebook Page Fit Model Zoe และทาง Instagram Fit underscore Model underscore Zoe และ Instagram ของคุณแฟน อาร์เทมคลิกด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ